สวัสดีครับพี่น้องชาวไผ่ผู้ที่มีจิตใจรักไผ่ทุกท่านครับ คลิปนี้ขอนำท่านผู้ชม มาพบกับการปลูกไผ่ ในสวนป่าโดยที่ไม่มีการไถพรวน โดยที่ไม่มีการทำลาย ธรรมชาติ ซึ่งเราได้นำพันธุ์ไผ่ เป็นไผ่ที่เกิดจากเมล็ด เรานำมาปลูกในป่าในสวนป่าของเรานะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ผ่านไป1 ปีผลปรากฏว่าไผ่สามารถเจริญเติบโตได้ดีมาก ตามสภาพที่ท่านเห็น อันนี้เป็นพันธุ์ไผ่หกใหญ่ชัยภูมิที่เกิดจากเมล็ดเราได้นำ เง่าพันธุ์ มาปลูกไว้ในสวนป่า ซึ่งเป็นพื้นที่ของเราเอง ผลปรากฏว่าการเจริญเติบโตของไผ่ เติบโตได้ดีมาก เป็นการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ไผ่สามารถแทงหน่อใหม่ขึ้นมาได้ ตามภาพที่ท่านเห็นสวยสดงดงามครับ